สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ กับผมฮะ หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับ แล้วก็ทางแพลตฟอร์มอื่นๆของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ที่ on ณตอนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด แล้วนะครับ เมษายนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มีอัปเดตนิดนึงครับ ก็คือ ไฟแนนซ์ ก็คือได้มีการแจ้งเข้ามานะครับ ก็จะมีเงื่อนไขบางโปรโมชั่นนะครับ ที่ผมว่าน่าจะน่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ที่มีบัตรเครดิตนะครับ ย้ำนะ ถ้าลูกค้ามีบัตรเครดิต เคสนี้บอกได้เลยว่าง่ายมากนะครับ เคสก็คือเขาเรียกว่าแคมเปญบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตอย่างณตอนนี้นะฮะต้องเป็นบัตรที่ทางธนาคารออกให้นะครับ บัตรกดเงินสดจะไม่ร่วมกับเงื่อนไขนี้นะครับ ต้องเป็นบัตรเครดิต บัตรวีซ่า บัตรมาสเตอร์การ์ดเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขก็คือเขาแจ้งไว้ว่าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อนุมัติเงื่อนไขก็คือสมมติว่าบัตรของลูกค้าวงเงินเท่าไหร่ก็คืออนุมัติให้ สิบ เท่าของวงเงินนะครับ แต่เงื่อนไขของบัตรเครดิตลูกค้าต้องมีการใช้จ่ายของบัตรเครดิตนะครับ ย้อนหลังก็คือ สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ถ้าลูกค้าไม่เคยมีประวัติการใช้เลย ก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีประวัติแล้ว ใช้แล้วผ่อนชำระตรงตามดีลที่บัตรเครดิตกำหนดก็สามารถเข้าเงื่อนไขได้ เงื่อนไขบัตรเครดิตจะไม่เกี่ยวกับอาชีพที่ลูกค้าทำนะครับ ลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็ได้นะครับ เขาจะไม่ได้ไปตรวจสอบอาชีพนะครับ เขาดูแค่ประวัติการผ่อนของบัตรเครดิตของลูกค้าเท่านั้นนะครับ นี่เป็นข้อดีมากนะครับสำหรับลูกค้า ต่อให้ลูกค้ามีประวัติการผ่อนสินเชื่ออื่นๆนะครับ ล่าช้าหรืออาชีพที่ลูกค้าทำไม่ใช่เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีเทา สีดำอะไรเงี้ย ไฟแนนซ์เขาจะไม่ตรวจสอบนะครับ เขาจะดูแค่เงื่อนไขของบัตรเครดิตของลูกค้าเท่านั้น ว่าบัตรเครดิตของลูกค้าวงเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วมีการผ่อนชำระตรงไหม อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ ที่เขาระบุมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญวงเงินเขาอนุมัติให้ สิบ เท่าของบัตรเครดิตที่ลูกค้ามีนะครับ สมมติว่าลูกค้าบัตร หนึ่งแสน ก็วงเงินอยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ ลูกค้าจะซื้อรถอะไรก็ได้ในวงเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็มาดูว่าลูกค้าจะดาวที่เรทไหนนะครับ แต่เริ่มต้นของบัตรเครดิตก็คือดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของบัตรเครดิตที่จะไม่รวมกับอาชีพที่ลูกค้าทำนะครับ ก็คือจะแยกออกไปเลย ลูกค้าทำอาชีพอะไร อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือสามารถ ทำเรื่องได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีบัตรเครดิตนะครับ อันนี้เป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับการมีบัตรเครดิตแล้วเราสามารถซื้อรถได้นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขของไฟแนนซ์ตอนนี้มีไฟแนนซ์เพียงแค่ไฟแนนซ์เดียวนะครับที่มีเงื่อนไขแบบนี้ผมเลยก็ได้นำมาเสนอให้ลูกค้าที่บางท่านมีบัตรเครดิตนะครับแล้วอยากได้รถนะฮะแล้วก็บางทีเราอาจจะ ไม่ได้ทำอาชีพหรือว่าทำอาชีพที่ไม่สามารถที่จะแจ้งรายได้ได้นะครับหรือเป็นอาชีพที่รับเงินสดแต่เรามีบัตรเครดิตอยู่หนึ่งใบและเราสามารถ ผ่อนชำระเขาตามดีลได้นะฮะก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ของบัตรเครดิตก็คือขอห้าสมมติว่าวงเงินลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าต้อง ใช้จ่ายในวงเงินไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติว่าบัตร หนึ่งแสน ลูกค้า รูดไปแล้วไม่เกิน แปดหมื่น นะครับก็สามารถทำเงื่อนไขแบบนี้ได้นะอันนี้เป็นข้อดีนะสำหรับลูกค้า ที่ มีบัตรเครดิตนะครับแล้วก็รถรุ่นไหนที่ลูกค้าสนใจลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเงื่อนไขดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะก็อยู่ที่ว่าค่างวดของลูกค้าจะผ่อนไหวที่ค่างวดเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสำหรับตัวลูกค้าเองว่าลูกค้าดูแล้วเราจะเหมาะในการผ่อนค่างวดเรทไหนนะครับก็ลองดูนะฮะว่า ชอบแบบไหนก็สามารถทักหาผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคป สี่ประตูหรือว่าเป็นรถ เอส ยู วี นะฮะหรือว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับของ Isuzu ทุกรุ่นนะครับที่เป็นป้ายแดงลูกค้าก็สามารถเลือกเงื่อนไข ของบัตรเครดิตนี้ได้เลยนะครับก็ เป็นเงื่อนไขที่มาใหม่นะครับบอกได้เลยก็ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่มีบัตรเครดิตแล้วก็มีเครดิตด้วยนะครับก็ เป็นเงื่อนไขที่จะตัดออกไปจากอาชีพของลูกค้าเลยนะตอนนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ การขึ้นแท็กซิ่งนะครับสมมุติว่าขึ้นแท็กซิ่งของ การขอสินเชื่อตอนนี้ก็คือไฟแนนซ์เขาให้แค่สองครั้งนะครับ ครั้งแรกสมมุติว่าจากครั้งแรกไม่ผ่านก็คือ ภายในสามสิบวันลูกค้ายื่นอีกรอบอ่าอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ถ้าเกินจากนี้ก็จะขึ้นแท็กซิ่งก็จะไม่มีไฟแนนซ์ที่ไหนรับแล้วนะฮะก็คือต้องยื่น ติดต่อกันภายในสามสิบวันนะครับสมมติว่าครั้งแรกไม่ผ่านแล้วต่อด้วยครั้งที่สองอ่าหรือว่าครั้งแรกไฟแนนซ์หนึ่งไม่ผ่านแล้วไปต่อไฟแนนซ์อีกไฟแนนซ์หนึ่งอย่างเงี้ยได้ครับภายในสามสิบวันไฟแนนซ์ก็ยังรับเคสอยู่นะครับแต่ถ้ายื่นมาแล้ว แล้วเลยสามสิบวันแล้วมันยื่นใหม่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขของไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์นะอย่างไฟแนนซ์นี้ของบัตรเครดิตเขาก็เลือกเกณฑ์แบบนี้นะครับแต่ถ้าไฟแนนซ์อื่นๆก็ยังมีเหมือนกันแต่จริงๆตอนนี้ เกินสองครั้งแทบ จะไม่มีไฟแนนซ์ไหนรับแล้วครับตอนนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะยื่นเรื่องนะครับหรือว่าลูกค้าไม่ได้ยื่นเรื่องเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยฮะมีโทรศัพท์ไปกดเล่นนะฮะกดขอสินเชื่อเล่นๆอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ขึ้นเครดิตนะครับอันนี้คือไม่แนะนำให้ลูกค้าไปเช็คเครดิตเองนะครับสมมุติว่ามือถือเด้งเข้ามาอยากลองเช็คดูอย่างนี้ห้ามนะห้ามเลยนะครับทำให้ ขึ้นแท็กซี่ทีนี้ลูกค้าจะไปยากนะฮะสำหรับการขอสินเชื่อ ในการซื้อเช่าซื้อรถยนต์นะครับตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญถ้าลูกค้าต้องการรายละเอียดโปรโมชั่น รถรุ่นไหนก็สามารถแจ้งผมมาได้เช่นเคยนะครับก็อาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการค้าขายเกษตรกรก็ยังมี โปรโมชั่นส่วนลดให้เช่นเคยนะครับก็เครื่อง สองจุดสอง ก็ยังมี ลูกค้าสามารถทำเรื่องมาได้เลยหรือว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า บางรุ่นบางสีก็ยังมีรถอยู่นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจและต้องการรถนะครับและต้องการทำเรื่องก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทักทายผมได้เช่นเคยนะทุกช่องทาง ลูกค้าก็สามารถทักหาผมได้ฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทุกช่องทางก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามมาแล้วนะครับก็ยังไม่เคยกด ติดตามกดซับก็รบกวนฝากลูกค้ากดติดตามให้ผมนิดนึงเนาะตรงนี้ครับก็อยากให้ยอด sub ตอนนี้ก็คือขึ้นไปแตะ หนึ่งแสน sub สักทีนะครับในช่องของ YouTube แล้วก็ขอ ให้ลูกค้าไปเข้าไปติดตามในช่องของ Facebook จะได้ขยับในการ มียอดผู้ติดตามเนาะใน Facebook นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้า ท่านใดนะครับที่ มองหารถในช่วงนี้ก็ต้องรีบทำนิดนึงเนาะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนของการขายรถนะครับถ้าหลังจากนี้ไปก็จะยากนะสำหรับเดือนพฤษภามิถุนา เป็นช่วงที่ไฟแนนซ์เขาไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อนะครับตรงนี้เดือนนี้เขายังปล่อยอยู่นะฮะสำหรับเดือนเมษายนเป็นฤดูกาลของการซื้อรถทำสินเชื่อนะครับตรงนี้ก็ต้องรีบนิดนึงนะครับโอเคฮะฝากด้วยฮะกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ในช่องของ YouTube ช่องนี้แล้วก็ช่องทางอื่นๆของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งก็กดให้นิดนึงนะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ขอ bye bye นะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง สวัสดีครับ